ก็อยากให้ทุกคนมองพี่เบิร์ดอีกมุมหนึ่งว่าแบบเขาทำเต็มที่แล้วจริงๆ
เทคนิคร้องไห้โดนเสียใจวันนี้โมอมีนาสารแหน่นะครับทำแคปแล้วน้ำตาคออ้างว่าเบิร์ดเทคนิคเสียใจที่ผมไปพูด ดูหมิ่นผมบอกให้เลยว่าคุณโมมีนาเนี่ยไปพบคุณธนกิจนะเสร็จแล้วเนี่ยไปชวนหมอหมูหมอหมูเนี่ยไปจำลองเรือกัน โดยยืมเรือของเพื่อนผมเอง นะครับ ไปจำลองเรือ เหมือนใช้หุ่นเหมือนตำรวจทำเอาหุ่นไปแล้วไปจำลองเรือหมอหมูออกไปพูดว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือและโมมีนาเนี่ยหลังจากนั้นสามปีผ่านมาเงียบกิ๊บเพราะเกาะแสน้องแตงโมจนมีคนรู้จักแล้วจนกลับมามีงานการทำแล้วเพราะไปเกาะศพน้องแตงโมวันนี้มาสารแห่แพ้วไปร้องห่มร้องไห้แต่แต่นะบอกว่าเบิร์ดเสียใจมากมึงรู้ได้ยังไงเบิร์ดเสียใจมากวันนี้ขอประชันโมมีนาสักวันนะ เพราะมันแอบแป๊วเกินไปหนูเริ่มหมดแล้วเบิร์ดเทคนิคร้องไห้หนูเสียใจโอ้ยเวรเอ้ยไม่อยากจะพูดนะอย่าอย่าอย่ามาแอบแป๊วกับผม